สวัสดีครับ อัดตั้งเอ่ย แล้วนะครับ ก็พบกับผมเกมเมอร์ในรายการเกมเมอร์ทีวี นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มา cast อะไรแป๊บนึงปรับมากันนะครับ โอเคไม่ได้มา cast อะไรครับแต่แค่มาบอกวิธีการอัปโหลด คลิป เอ้ยหรือมันรูปอะไรนี่ นะครับ เป็น บอกวิธี การ อัพคลิปแล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ นะครับเดี๋ยว ปรับตรงนี้กัน เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนเลยนะครับคือตรงนี้จะเป็นหน้า YouTube อะไรไม่ติงกันเลยนะครับโอเคก็ตรงนี้ แถวนี้นะครับ ตรงนี้มีอัปโหลดแล้วก็รูปกระดิ่งแล้วก็รูปโปรไฟล์แล้วก็กดไป นี่คือหน้าผมก็นี่จะเป็น จะมี Gmail อยู่ตรงนี้ มีชื่อรายการอยู่ตรงนี้ มีสมาชิกก็คือผู้ Subscribe เองแต่ถ้าของคนอาจจะยังไม่มีมั้งถ้ายังไม่เอาอะไรอะสตูดิโอผู้สร้าง ถ้าคุณมีแล้วนะ แบบคนยังไม่มีรูปยังมีรูปแล้วแต่อาจจะยังลงไม่เป็น ไม่บอกให้มีเพิ่มบัญชีออกจากระบบ มีรูปตรงนี้แล้วก็กดตรงเปลี่ยนนี่แหละครับแล้วก็จะมีอะไรให้เปลี่ยนแล้วเราก็เอารูปจากคอม หรือว่ารูปจากเน็ตอะไรมาใส่แล้วก็มาวางไว้ได้นะครับโอเคเรื่องนี้ก็จบกันนะครับเรื่องการ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ส่วนการอัปโหลดก็คือเราก็กดไปที่อัปโหลด กดซะแรงเลย นะกดอัปโหลด นี่ก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะเขียนว่า เลือกไฟล์ที่จะอัปโหลด ต้องเป็นสถานะ จะเป็นแล้วแต่ใครนะจะฐานะแบบให้คนดู เห็นมันเลยแบบ ให้คนอื่นได้ดู ไม่แสดงรายการคือจะไม่มีส่วนตัวก็ไม่ดูคนเดียวนะมันจะเป็น สถานะแน่นอน เลือกไฟล์ที่จะอัปโหลดก็คือพอกด ก็ ร้อนเน็ตกากครับ รอก่อนนาฬิกาทราย นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับแล้วเราก็เลือกวิดีโอแล้วก็ Open แล้วก็จะอัปโหลดให้เลยแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อคลิปอะไรก็แล้วแต่คุณนะ ก็ไม่ได้อัปโหลดเลยแล้วครับ โอเค ส่วน แค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าอะไรที่ เนื้อหายังไม่ชัดเจนก็ ขออภัยในอะไรที่นะครับ คือผมก็ หน้าใหม่เนาะยังไม่รู้อะไรก็อื่นว่าก็เปลี่ยน รูปครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe มีอะไรผิดก็มา เขียนในคอมเมนต์ได้นะ ต้อง ว่าแล้วก็ อะไร แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับเพราะว่ามีสมาชิกแค่4รายเองนะครับ แต่ผมนี่ผมอึ้งที่สุดเลยอ่ะ เอาเปิดให้ดูเลยอ่ะสตูดิโอผู้สร้างอึ้งที่สุด แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> จะเป็นคลิปนี้ที่ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเค เข้ามาในช่องตัวเอง ดูอะไรก็มีเยอะแยะนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ในเพจ จำนวนการดูของรวมทั้งหมด 98 จำนวนนะครับ จำนวน ที่ดูโดยประมาณ 163สมาชิก4 3เอาแล้ว4นี่คือ อ๋อนับเราด้วยหรือเปล่า ช่าง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเกมที่ผมลงมี9คลิปเอง มันต้องพยายามลงมันเยอะได้นะ ถ้าไม่เยอะ ไม่ค่อยมีใครดูเนาะ พยายามลงเกมที่มันเต็มหนึ่งที่เขารู้จักกันใน วง กว้าง ก็คืออุ้ย เกมพวกมันเอสซอมบี้ผมก็พอเล่นได้นะครับ นี่นะครับ แบบ มันอาจจะ แปลกใจว่าทำไมพวกคลิปรีวิวของเล่นรายการล่มฟ้าเป็นสุขรีวิวทอยมัน HD จัง เพราะว่า ผมใช้มือถือถ่าย นะ แล้วก็ มือถือถ่าย ก็น่าจะเข้าใจนะว่ามือถือผมมันเป็นHD ว่าถ่ายแล้วก็ HD นะครับ ก็ซูมสวยเนี่ย พวกนั้นแต่โอ๊ต Driver The First Hero Series ผมก็เขียนผิดเหมือนกัน First ก็ชื่อนะ ก็ เบิร์ดไอโอ๊ตเนี่ยผมไม่ ตอนนั้นไม่ได้ HD เพราะว่าใช้กล้องอีกกล้องหนึ่งเป็น โทรศัพท์ อีกเครื่องหนึ่งแต่ผมได้เปลี่ยนเครื่องเป็น อีกรุ่นหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็น ไอ้พวกที่มันเขียน HD น่ะก็คือใช้กล้องใหม่นะครับ ไอ้พวกเกมที่มันไม่ขึ้น HD เนี่ย ผมใช้โปรแกรมอัดนะไม่ได้ใช้มือถือแต่มือถือนี่แบบเก่งมากเลยนะถ่าย ตรงหน้าจอ โอเคก็มาเข้าเนื้อหาคือ Plants vs Zombies ตัวนี้ก็อันนี้ผมก็ลงเมื่อวาน อันนี้ลงวันนี้ลงวันไหนก็ไม่รู้15 กุมภาพันธ์นั่นแหละตอนที่เขาบอก ครับมีคนดู112คนไลค์2นะอันนี้มีคนดู2ไม่มีใครคอมเมนต์เลย เอ้ยมีคนคอมเมนต์ด้วยผมน่าจะจำได้มีคนคอมเมนต์อันนี้8นะ อันนี้2ไลค์1เนี่ยมันถึงตรงนี้แหละไอ้ตรง66ดูนะ ไอ้แค่รีวิวของเล่นไดโนเสาร์แปลงร่างที่มันเป็น ผมไม่รู้นะว่าใครมันดูเยอะหรือเปล่าแต่ไลค์มีแค่ไลค์เดียวนะคือถ้าเรามีหลายแท็บอะเราก็จะไลค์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 ไปเรื่อยๆถ้าใครดูหนังเล่น7ปีหรือ7โหนี่แหละ และก็จะดูนะ ว่ามันพอกดแท็บไปเรื่อยๆก็จะไลค์ได้หมด นะ แต่ทำใครใหม่เยอะๆไม่ได้ถ้าได้ก็ไม่ทำหรอก หาความสมัครใจคนดีกว่า ใช่ป่ะคนเรียกกันเลยใช่ไหมโอเค นี่ก็7 4 7พวก กลุ่มพวกรีวิวพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากเพราะว่าเขียนชื่อของเล่นที่รีวิวก็ชื่อแบบ ชื่อมันไม่ค่อยมีใครหาเนี่ยชื่อไดโนเสาร์แปลงร่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครเขียนมันก็จะ เฮ้ยมาทำไม นะ แล้วก็ ไอเกมนี้มันก็เขียนตกอีกโอ้ Plants vs Zombies ก็เหมือนกัน แต่นี้เขียนถูกแล้วนะ เนี่ยลงฟ้าเป็นเอวทอย ผมก็ยังเขียนผิดอีกอะดูดิลงฟ้าเป็นสุขลงฟ้ามันตัวอาร์แต่ถือว่าเป็นสไตล์ผมแล้วกัน เย้ นะ เรียนพาเพราะว่ามือไปเปิดไปโดน ปิด ตัด คลิปไปเลยนะ โอเคก็จบแค่เพียง เท่านี้นะครับเราอย่าลืมดูคลิปใหม่กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลืมบอกไปไม่เป็นไรหรอกบอกคลิปหน้าดีกว่า เนาะ โอเคครับบ๊ายบายครับ